เรื่องเยอะจริงนะ เอาไป นี่ ไม่ต้องหวังว่าจะใส่ให้หรอกนะ เร็วๆดิถืออยู่นั่นน่ะหรือจะเอาหม้อแกง
ครับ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  เอ๊ะ แล้ว นี่มันหมวกใครอ่ะ
แล้วให้เธออ่ะ มันก็ต้องเป็นของเธอดิ
แล้วไปเอาของใครมา คงไม่ได้ขโมยมานะ
เห็นเราเป็นคนแบบนั้นเหรอ
เปล่าเปล่า เนยวัดพุอะเป็นเด็กดี มีคุณธรรมครับ เนยเนย พี่ขอช้าๆนะ พี่กลัวความเร็วอะ แกล้งปะเนี่ย
กระแทกแรงไหมวะ แต่อ่างแล้วเหรอ
ใจมันเซ อีกครั้งอ่อนแอในหัวใจ